องค์จอมกษัตริย์ ชัยณรงค์ พร้อมกับองค์ พรรณราย อีกทั้งลูกหญิง ลูกชาย ก็อยู่ในวัย สวยสม เป็นจอมราช ผมนคร ยังเดือดร้อน ท้อถอย พี่ อธิราชลูกฝ่ายน้อย ดู เขายังคอย คู่คม ดู พี่ทัน อธิราชดูวางอำนาจเหลือลำทำตัวเหมือนคลื่น ใต้น้ำกลัวเขา จะทำเรือลม ไม่เชื่อเลยคน เจ้าเล่ห์ ไม่เชื่อ ว่าทะเล ไม่มีลม
น้องกลัวว่าพรหมนคร จะเดือดร้อน มีเรื่อง พระอันธพาล ในบ้านเมือง จะก่อเรื่องหมักหมม เป็นห่วงโอรส จริงๆทั้งลูกหญิง องค์น้อย ถ้าสวยก็ โตอีกหน่อย คนพาล จะคอยคู่คม น้องกลัว จะถูกกดดัน แมลงวัน จะมาดม
ลูกเธอลูกทั้งสอง พรรณราย
เพคะ
พูดก็พูดไปแล้วนะเรามีลูกสองคนแล้ว
ใช่เพคะ
พรรณรายเนี่ยยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
เจ้าพี่ต่อหน้าลูกมาชมกันแบบนี้ได้ยังไงล่ะเพคะ
อ้าว ก็พี่ชมของพี่ก็เจ้ายังสวยจริงๆนี่รอลูกสาวโตขึ้นมาเนี่ยสวยติดแม่ เออ
ดูสิเพคะแม่นม
เพคะ
ว่าแต่องค์ราชธิดาน้อยน่ะกระจองงองแงรูปเหล่าจ้า
ไม่ดื้อเลยเพคะเลี้ยงง่ายมากเพคะ
แต่ว่าพรรณราย
ขอบใจนะจ้า
เพคะ
พี่ก็มีเรื่องกุ้มใจ
ว่ายังไงเพคะ
ทุกวันนี้พี่เกรงนัก กลัวว่าพี่ชาย ที่เขาเคยรักเจ้ามาก่อนเมื่อครั้งอดีต พี่ยังหวั่น กลัวว่าเขาจะคิดไม่ดีไม่ร้าย จะมาพากเจ้าไปจากพี่
อ้าวเฮ้
อย่าทรงพระกังวลเลยเพคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหม่อมฉันจะอยู่ข้างๆเสด็จพี่นะเพคะ
พระองค์พระเจ้าค่ะ
อ้าว
ขอเดชะพระเจ้าค่ะบัดเดี๋ยวนี้องค์อธิราชได้ยกกองทัพผ่านเมืองนาดานเข้ามาแล้วพระเจ้าค่ะ
อาธิราช
อธิราช
พรรณราย
เสด็จพี่เพคะการในครั้งนี้ถ้าหากว่าหม่อมฉันคิดไม่ผิดหม่อมฉัน คิดว่าเสด็จพี่อธิราชควรจะต้องอยากจะได้ตัวหม่อมฉันไปการในครั้งนี้หม่อมฉันขอติดตามไปด้วยจะได้หรือเปล่าเพคะ
พี่เชื่อว่าเจ้าคิดถูกแต่พี่จะให้เจ้าไปไม่ได้ เจ้าพร้อมได้ลูกรอพี่อยู่ที่นี่ พี่จะออกไปคุยกับพี่ชายพี่เอง
เสด็จพี่ระวังเนื้อระวังตัวนะเพคะ
จำเอาไว้นะถ้าพี่ไม่กลับมา เจ้ากับลูกห้ามออกไปไหนเด็ดขาดเข้าใจนะทหารยกกองทัพ
ระวังตัวด้วยนะพะยะ